ที่ผ่านมา
ครับที่เขาได้มามีส่วนร่วมกับเรา
อืม
ไม่ต้องไปให้เขาหรอกไปให้เขาแล้วไปนั่งกิน ออกจากเพชรบุรี
อืมก็มานี่เลย
ไม่
ไม่ไปอยู่เหนือสิบห้าปี
อืม
อ๋อ
นี่คือรถส่วนตัว รถส่วนตัวว่าเออเนี่ยเรานำพระราชดำริของรเก้า นะครับแต่เราไปทำ ไม่ใช่ว่าเราพูดอย่างเดียว เราทำด้วย เดี๋ยวจะชวนไปทำไอ้เอาโดรนไปบิน
ครับ
ในฐานะที่เราเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาอ่าในมุมมองของเราเราเห็นว่าอ่าท่านชูชาติเป็นยังไอ้ท่านชูชาติเป็นยังไงคะ
ผอ.สุชาตินะครับ ท่านก็ เหมือนเป็นคนที่ทำงานตรงทุกอย่างครับ เวลาลูกน้องทำผิดอะไรท่านก็จะเป็นคนพูดตรงๆเลยครับ จะ
อืม
เวลาแกจะด่าก็แกก็ด่าไปเลยครับ อย่างเงี้ยครับ
อืม
เป็นคนตรงๆนะครับ
จริงๆ แต่ถือว่าเป็นการสอนที่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับแกแกเป็นห่วงลูกน้องครับ
อืม
เวลาลูกน้องทำนู่นทำนี่ผิดปุ๊บแกก็จะว่าตรงๆนะครับ เรียกมาคุยเลยว่าอย่างนั้นไม่ถูกนะ อย่างนี้ผิดอย่างเงี้ยครับ
อื ม
ในฐานะที่ผอท่านใกล้เกษียณแล้วไม่กี่วันเอ่อรู้สึกยังไงกล่าวความรู้สึก
อืม ก็ รู้สึกไหมว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงครับ เปลี่ยนเปลี่ยนผู้นำก็ผอ.สุชาติก็เป็นคนดีคนหนึ่งที่ลูกน้องรักทุกคนครับ
อืม
ว่าไม่รู้ว่าผอ.คนใหม่ก็อยากให้เป็นเหมือนผอ.สุชาติครับ
อื
ครับ รักลูกน้องดูแลลูก
ม
ตกตกใจไหมครับเห็นป้ายนั่นขึ้นมาอย่างนี้
น้องดีครับ ก็ <laughs> วันแรกที่เห็นก็ตกใจครับ ใครจะไปลงสมัครอะไร
เออเหมือนป้ายหาเสียงใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
แต่พอสุดท้ายรู้ว่าเป็นการขอบคุณเพื่อนร่วมงานทั้งอ่า
เอ่อ พี่พี่น้องๆแล้วก็ผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชานะ
ครับผมลูกน้องก็เหมือนใจแป้วอยู่ครับใครจะไปครับ
อืม
อืมยังใจหายเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ต่อจากนี้ไปอ่าพอชิชาติผันตัวไปเป็นอ่าเกษตรอ่าประชาชนเกษตรกรและเต็มตัวตอนนี้เรา
ประชาชนละ ยังยังนึกถึงท่านอยู่เนาะ
ยังนึกถึงอีกเนาะ
ก็ก็คงไปเยี่ยมท่านบ่อยๆนะครับ ว่าทุกน้องทุกคนก็เคยไปบ้านบ้านสวนผอครับ
อืมที่อำเภอพนา
สว่าง
ที่อำเภอสว่างครับตำบลพนาครับ
อ๋อ
สว่างบ้าน
อ๋อ
ครับผมแกก็ปลูกผลไม้ปลูกอะไรทุกอย่างนะครับ
โอเค
โอเค
ก็ ขอนะครับขอบคุณนะครับ น้องๆสื่อมวลชน เฉพาะในสกลนครนะฮะว่าที่เราเคยทำงานกันมาเนี่ย
อืมใช่
เพราะว่าผมก็บอกแล้วว่าผมมาอยู่ที่นี่ ผมจะพัฒนาผมจะสร้างอะไรที่ดีผมก็ทำเป็นตัวอย่าง นะครับ ก็ตั้งแต่อดีตนะครับผมจบ ผม ส่งตัวเองเรียนมาโดยตลอดและพอรับราชการนะครับจากเพชรบุรีมาหิ้วถุงทะเลมาใบเดียว นะครับ จนมาวันนี้ก็ช่วยตลอดเสร็จแล้วตอนนี้หลังเกษียณนะฮะผมก็ ซื้อที่ไว้แปลงปลูกบ้านนะครับ เอาคำสอนของเสด็จพ่อรอเก้านะครับมาทำ นะครับปลูกบ้านเสร็จนะครับมีสระ มีปลากินนะครับ โดยรอบสวนนะครับ ก็จะมีไม้ป่าซึ่งเราเป็นป่าไม้เราก็ต้องปลูกไม้ป่า เสร็จแล้วพบตรงกลางนะครับจะมีไม้ผล นะครับ ไม้ผลนี่ก็หลายชนิดนะครับต้องตั้งไอ้จ้ำจี้ผลไม้นะฮะ เพิ่มก็คือมีทุเรียนมีเงาะไอ้นั่นก็ใส่ไปอีกนะครับเพราะอะไรเพราะหนึ่ง พืชบางในหลวงท่านบอกก็บอกแล้วว่า พืชเนี่ยมันให้ดอกให้ผลไม่พร้อมกันเพราะฉะนั้นไอ้ที่เราปลูกไว้เนี่ย เราก็ให้ผลผลิตตลอดเหมือนกับปัจจุบันเนี่ย เขาถามว่าหัวหน้าสวนหัวหน้ามีรายได้อยู่ตลอดเพราะว่ามีฝรั่งกิมจู นะครับ ขายได้ทุกอาทิตย์ นะครับอันนั้นคือเราจะเราจะเว้นช่อง นะครับสามเดือนนะครับไอ้สามนี้สามเดือนนี้สามเดือนสามเดือนนะครับทำในลักษณะนั้นให้ชาวบ้านเขาไปได้ดูนะครับดูเป็นตัวอย่าง อนาคต นะครับใครไปดูก็ได้แต่ตอนนี้มันยังไม่เปิด ผมยังไม่เปิดตัวเพราะว่าอะไรเพราะงานราชการมันเยอะ
ความครับความหมายที่ผอชูชาตินี้ติดป้ายว่าได้พักผ่อนสักทีเหนื่อยมาหกสิบปีละ
เมื่อกี้ นะครับ
ไอเดียนี้มาจากอะไรครับ
อ๋อครั้งแรกก็คือคิดนะ พอเราเกิดขึ้นมาปั๊บ เราต้องหายใจ ฮึบน่ะเราต้องเริ่มละใช่ไหมต้องคานถามว่าเออเราคานน่ะ ต้องใช้ความพยายามเหนื่อยไหมเหนื่อยนะครับเพื่อจะฝึกคานฝึกเดินนะครับพอมาทำงานอ้าวมีพี่มีน้องมีพ่อมีแม่ก็ต้องช่วยกันนะฮะ เขาก็บอกอย่างทุกคนเนี่ยถ้าเกิดช่วยกันเนี่ยมันก็มันเหนื่อยแป๊บเดียวนะครับพอกลางคืนเราก็ได้พักผ่อน นะตื่นนอนมาแรงก็กลับมาเท่าเดิมนะครับทำให้สุขภาพเราก็แข็งแรงเพิ่มขึ้นด้วย นะฮะ การนี้ก็เหมือนกันนะครับ ของบางอย่างนะครับสมัยก่อนเนี่ยผมก็เป็นวัยรุ่นปกติคนทั่วไปนะครับ สังสรรค์เฮฮากัน พอเริ่มอายุแก่ขึ้นแก่ขึ้นนะครับสภาพพวกนั้นมันเริ่มจะหมด พอเริ่มหมดปุ๊บเราก็มาคิด โอ้ เสด็จพ่อรอเก้าเสด็จจังหวัดสกลนครร้อยเก้าครั้งยาตาเนี่ย ถามว่าทำไมไม่เอาตรงนั้นมา ก็เลยมีแนวคิดว่า เราเคยบรรยายเราเคยพูดให้ชาวบ้านเขาฟังนะครับ แต่ว่า มันไม่เห็นเพราะฉะนั้นเอาแนวพระราชดำริท่านน่ะนะครับ ลงไปทำเองนะครับพอลงไปทำเสร็จปุ๊บเออมันก็เห็นผลใครๆก็เห็นบอกว่าไม่เป็นไรหลังเกษียณแล้วเชิญที่สวนนะครับอยู่ตำบลพนาอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
อืมป้ายอันนี้ก็ถือว่าเป็นประกาศการเกษียณ
นะครับ ครับ เกษียณราชการแต่จะไปเป็นประชาชน
ชนแล้ว
อืม
สามารถทำเอ่อเขาเรียกว่าให้ความรู้กับชาวบ้านได้อีก
อีกอื
ฮือฮาไหมคะหลังจากที่ขึ้นป้ายอย่างเงี้ยค่ะ
ม ติดป้าย
ก็มีคนมีท่านรองผู้ว่าก็ถามว่า ท่าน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  โอ้ยไม่ครับนายคือเราก็บอกว่าขอบคุณทุกคนที่ช่วย
อื
เพราะผมไม่ใช่เก่งคนเดียว
มป้ายขอบคุณ
ถ้าเกิดว่าผมไม่มีน้องๆในทีมงาน ไม่มีผู้บังคับบัญชาสอน ไม่มีพ่อเสด็จพ่อรอเก้าช่วยนะครับ ผมก็เป็นบุคคลธรรมดาคนหนึ่ง แต่ว่าเราได้แนวคิดได้อะไรมาต่างๆ เห็นท่านเออ มันก็เป็นแนวคิดที่ดีเว้ย
ภูมิใจไหม
นะฮะ
กับการเป็น
สำหรับอายุราชการ
คือ
ข้าของแผ่นดิน
ครับไอ้ผมเนี่ยภูมิใจมากนะครับ ค่าคำดินในสี่สิบปีที่รับราชการมาเนี่ยนะครับ แล้วก็สามารถนะครับมี ช่วยเหลือน้องๆได้
อืม
นะครับ ช่วยเหลือประชาชนที่เขาเดือดร้อนนะครับเขาก็มา หาความรู้เขาหาบอกว่าหัวหน้าช่วยหน่อยช่วยหน่อย คือเราช่วยด้วยความเต็มใจนะครับ สิ่งแต่ตอบแทนที่ได้ ทุกปีนะครับ หน้าของป่าเขาก็เอาของป่ามาฝาก
ค่ะ
หน้าผักผลไม้เขาก็เอามาฝาก แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรนะครับ
ตอน
ถ้าเกิดว่ามีเยอะก็เอามาได้นะครับ น้องๆผมก็มีเยอะนะ
ที่ดินตอนนี้มีเท่าไหร่กี่ไร่
สิบเจ็ดไร่นะครับ ในสิบเจ็ดไร่เนี่ยผมก็ ขุดสระไว้สองสระสระละหนึ่งไร่ เพราะเอาไว้เอาเอาเอาเลี้ยงปลา
ค่ะ
ปลานี่ผมไม่ได้ขาย
อ่ะต่อ
นะครับ
จะฝากอะไรถึงน้องๆรุ่นหลังที่จะ ตามรอยเราไป
โอ้ย จะฝากนะครับเนาะน้องๆอ่ะรุ่นหลังๆเนี่ยหนึ่งนะครับอยู่ที่ตัวเรานะครับทุกคนมีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันหมด นะครับ คุณยังมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ นะฮะอันนั้นก็คือใช้เวลาให้มันเกิดไม่ใช่เสาร์อาทิตย์อ่ะไปนอนดูโทรทัศน์นะครับไปเที่ยว เที่ยวได้ไหมได้
อืม
นะครับ แต่มันก็ยังไปได้แต่มันก็ยังมีเวลาอยู่ นะครับอย่างผมเนี่ยวันทุกวันศุกร์ผมก็จะกลับ
อืม
ตอนศุกร์พอเย็นๆปุ๊บก็ทำนู่นทำนี่ได้ละ
เอายกตัวอย่างผลงานที่เราภูมิใจสุดๆนะคะหัวหน้าแต่ผลงานที่เราทำในการรับราชการแล้วก็คือเราภูมิใจแล้วเราก็จดจำอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อในรับราชการเนี่ยคือเราสามไอ้ผมเนี่ย จะมุ่งเน้นในเรื่องของป่าชุมชนมาก
อืม
อืม
ผมช่วยชาวบ้านเนี่ย ในจังหวัดสกลนครมีพันสองร้อยกว่าหมู่บ้าน ตอนนี้ป่าชุมชนที่ผมทำมาเนี่ยได้รับออกมาแต่งตั้งแล้วสี่ร้อยกว่าบ้านสี่ร้อยกว่าหมู่บ้าน
อืม
อืม
นะครับ
นี่คือผลงานที่ภูมิใจ
คือที่ที่ ที่ทำอยู่ทำกินให้กับชาวบ้านและกำลังรักษาด้วย
ใช่ครับ ใช่เพราะว่าป่าชุมชนเนี่ยเหมือนกับธนาคาร
ครับ
นะครับคนไม่ใช่คนจังหวัดสกลนครหารายได้จากป่าชุมชนอย่างเดียว ร้อยเอ็ดมหาสารคามขอนแก่นเขาก็มาเก็บนะครับผลผลิตจากป่าชุมชนไป
เปรียบเปรียบเสมือนตู้เย็น
ครับโอ้เป็นธนาคารเลย นะครับท่านมาถามว่าทำไมไม่ บ้านท่าน ทำไมไม่มีเหรอเขาบอกว่า มันไม่เหมือนสกล
อืม
สกลเนี่ยผมก็บอกว่าหนึ่งผลผลิตที่มันเกิดจากป่าเนี่ย พวกนี้ มันเกิดขึ้นเสร็จ บางอย่างเห็ดมันก็ประมาณอาทิตย์เดียว มันก็ย่อยสลายไป แล้วมันก็ขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นการการทำอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ให้มันเยอะยั่งยืนนะครับให้มันยั่งยืน พ่อหลวงท่านบอกว่าไงเข้าเบ็ดเข้าไปนะครับให้เขาลงไปหากินนะครับเนี่ยก็เหมือนกันผมก็ไปที่ไหนผมประชุมป่าชุมชนเนี่ยผมก็ไปพูดกับชาวบ้าน
อืม
ทุกบ้าน
ค่ะ เป็นการขอบคุณ
ที่ผ่านมา
ครับที่เขาได้มามีส่วนร่วมกับเรา
อืม
ไม่ต้องไปให้เขาหรอกไปให้เขาแล้วไปนั่งกิน ออกจากเพชรบุรี
อืมก็มานี่เลย
ไม่
ไม่ไปอยู่เหนือสิบห้าปี
อืม
โอ้
นี่คือรถส่วนตัว
อืม
รถส่วนตัวว่าเออเนี่ยเรานำพระราชดำริของรเก้า นะครับแต่เราไปทำ ไม่ใช่ว่าเราพูดอย่างเดียว เราทำด้วย เดี๋ยวจะชวนไปทำไอ้เอาโดรนไปบิน
ครับ
ในฐานะที่เราเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาอ่าในมุมมองของเราเราเห็นว่าอ่าท่านชูชาติเป็นยังไอ้ท่านชูชาติเป็นยังไงคะ
ผอ.สุชาตินะครับ ท่านก็เหมือนเป็นคนที่ทำงานตรงทุกอย่างครับ เวลาลูกน้องทำผิดอะไรท่านก็จะเป็นคนพูดตรงๆเลยครับ จะ
อืม
เวลาแกจะด่าก็แกก็ด่าไปเลยครับ อย่างเงี้ยครับ
อืม
เป็นคนตรงๆนะครับ
จริงๆ แต่ถือว่าเป็นการสอนที่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับแกแกเป็นห่วงลูกน้องครับ
อืม
เวลาลูกน้องทำนู่นทำนี่ผิดปุ๊บแกก็จะว่าตรงๆนะครับ เรียกมาคุยเลยว่าอย่างนั้นไม่ถูกนะ อย่างนี้ผิดอย่างเงี้ยครับ
อื ม
ในฐานะที่ผอท่านใกล้เกษียณแล้วไม่กี่วัน รู้สึกยังไงกล่าวความรู้สึก
อืม ก็ รู้สึกไหมว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงครับ เปลี่ยนเปลี่ยนผู้นำก็ผอ.สุชาติก็เป็นคนดีคนหนึ่งที่ลูกน้องรักทุกคนครับ
อืม
แต่ว่าไม่รู้ว่าผอ.คนใหม่ก็อยากให้เป็นเหมือนผอ.สุชาติครับ
อื
ครับ รักลูกน้องดูแลลูก
ม
ตกใจไหมครับเห็นป้ายนั่นขึ้นมาอย่างนี้
น้องดีครับ ก็ <laughs> วันแรกที่เห็นก็ตกใจครับ ใครจะไปลงสมัครอะไร
เออเหมือนป้ายหาเสียงใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
แต่พอสุดท้ายรู้ว่าเป็นการขอบคุณเพื่อนร่วมงานทั้งอ่า
เอ่อ ที่ที่น้องๆแล้วก็ผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชา
ครับผมลูกน้องก็เหมือนใจแป้วอยู่ครับ ใครจะไปครับ
อืม
อืมยังใจหายเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ต่อจากนี้ไปอ่าผอสุชาติผันตัวไปเป็นอ่าเกษตรอ่าประชาชนเกษตรกรและเต็มตัวตอนนี้เรา
ประชาชนละ ยังยังนึกถึงท่านอยู่เนาะ
ยังนึกถึงอยู่เนาะ
ก็ก็คงไปเยี่ยมท่านบ่อยๆนะครับ ว่าทุกน้องทุกคนก็เคยไปบ้านบ้านสวนผอ
อืมที่อำเภอพนา
ครับ
สว่าง
จะอำอำเภอสว่างครับตำบลพนาครับ
อ๋อ
สว่างวัด
อ๋อ
ครับ ผมแกก็ปลูกผลไม้ปลูกอะไรทุกอย่างนะครับ
อำเภอสว่าง โอเค
ก็ ขอนะครับขอบคุณนะครับ น้องๆสื่อมวลชน เฉพาะ ในสกลนครนะฮะว่าที่เราเคยทำงานกันมาเนี่ย
อืมใช่
เพราะว่าผมก็บอกแล้วว่าผมมาอยู่ที่นี่ ผมจะพัฒนาผมจะสร้างอะไรที่ดีผมก็ทำเป็นตัวอย่าง นะครับ ก็ตั้งแต่อดีตนะครับผมจบ ผม ส่งตัวเองเรียนมาโดยตลอดและพอรับราชการนะครับจากเพชรบุรีมาหิ้วถุงทะเลมาใบเดียว นะครับ จนมาวันนี้ก็ช่วยตลอดเสร็จแล้วตอนนี้หลังเกษียณนะฮะผมก็ ซื้อที่ไว้แปลงปลูกบ้านนะครับ เอาคำสอนของเสด็จพ่อรเก้านะครับมาทำ นะครับปลูกบ้านเสร็จนะครับมีสระ มีปลากินนะครับ โดยรอบสวนนะครับ ก็จะมีไม้ป่าซึ่งเราเป็นป่าไม้เราก็ต้องปลูกไม้ป่า เสร็จแล้วพบตรงกลางนะครับจะมีไม้ผล นะครับ ไม้ผลนี่ก็หลายชนิดนะครับต้องตั้งไอ้จ้ำจี้ผลไม้นะฮะ เพิ่มก็คือมีทุเรียนมีเงาะไอ้นั่นก็ใส่ไปอีกนะครับเพราะอะไรเพราะหนึ่ง พืชบางในหลวงท่านบอกก็บอกแล้วว่า พืชเนี่ยมันให้ดอกให้ผลไม่พร้อมกันเพราะฉะนั้นไอ้ที่เราปลูกไว้เนี่ย เราก็ให้ผลผลิตตลอดเหมือนกับปัจจุบันเนี่ย เขาถามว่าหัวหน้าสวนหัวหน้ามีรายได้อยู่ตลอดเพราะว่ามีฝรั่งกิมจู นะครับ ขายได้ทุกอาทิตย์ นะครับอันนั้นคือเราจะเราจะเว้นช่อง นะครับสามเดือนนะครับไอ้สามนี้สามเดือนนี้สามเดือนสามเดือนนะครับทำในลักษณะนั้นให้ชาวบ้านเขาไปได้ดูนะครับดูเป็นตัวอย่าง อนาคต นะครับใครไปดูก็ได้แต่ตอนนี้มันยังไม่เปิด ผมยังไม่เปิดตัวเพราะว่าอะไรเพราะงานราชการมันเยอะ
ความครับความหมายที่ผอชูชาตินี้ติดป้ายว่าได้พักผ่อนสักทีเหนื่อยมาหกสิบปีละ
เมื่อกี้ นะครับ
ไอเดียนี้มาจากอะไรครับ
อ๋อครั้งแรกก็คือคิดนะ พอเราเกิดขึ้นมาปั๊บ เราต้องหายใจ ฮึบน่ะเราต้องเริ่มละใช่ไหมต้องคานถามว่าเออเราคานน่ะ ต้องใช้ความพยายามเหนื่อยไหมเหนื่อยนะครับเพื่อจะฝึกคานฝึกเดินนะครับพอมาทำงานอ้าวมีพี่มีน้องมีพ่อมีแม่ก็ต้องช่วยกันนะฮะ เขาก็บอกอย่างทุกคนเนี่ยถ้าเกิดช่วยกันเนี่ยมันก็มันเหนื่อยแป๊บเดียวนะครับพอกลางคืนเราก็ได้พักผ่อน นะตื่นนอนมาแรงก็กลับมาเท่าเดิมนะครับทำให้สุขภาพเราก็แข็งแรงเพิ่มขึ้นด้วย นะฮะ การนี้ก็เหมือนกันนะครับ ของบางอย่างนะครับสมัยก่อนเนี่ยผมก็เป็นวัยรุ่นปกติ